ผู้ตัดสิน เปลี่ยนลูกบอลครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ จากแอบ ให้มาแดนกลางแล้วจับบอลไม่ดีครับตั้ม โอ้และโดนเหยียบจากด้านหลังครับตั้มศักดา อินทโชติ
เยี่ยมเยี่ยมพี่เยี่ยมเยี่ยม
เอาครับไปครับบอลที่ทางด้านแดนกลางครับตาย วางขึ้นมาครับจังหวะนี้ครับ
สวย
แบงค์ฝากที่ต้อม
ไปเรื่อยต้องรีบไปเรื่อยต้องรีบต้องรีบไปเรื่อย
ต้อมพรเทพต้อมพลิกตัดฝากตั้มให้มาแบงค์แบงค์จัดเข้าในโอ๊ตฟาโลรับไม่ได้โอ๊ตออกบอลมาที่ด้านอำนาจทองสินครับอำนาจพลิกเจอกับตายประธานลูกนี้โดน
สวย
ยังได้เป็นลูกทุ่มครับฟาวหรือเปล่าฮะ
ฟาวฟาวบังหน่อยต้องบังหน่อยต้องบังหน่อย
ผู้ตัดสินเป่าเป็นฟาวไปครับนี้เข้าด้านหลังนะครับ เป็นด้านโอริโอครับ สาธิต สาธิต นี่ครับอดีตผู้เล่นนครนายกวางมาจังหวะนี้บอลแรง ยังได้ลูก set play ขึ้นมาครับ อย่างดีทางด้านตูน
ตามไปตามเว้ย
ตูนวางขึ้นมาให้แบงค์ติดทางด้านกิกวี อำนาจเปิดบอลติดทางด้านต้อมครับดึงครับจังหวะนี้ต้อม ย้อนไปที่ตาย ตายฝากที่ด้านแดนกลาง
ไปไปไป
อยากมาด้านขวาครับต้อมพรเทพให้บรรจงให้แบงค์ แบงค์แตะแล้วลูกนี้เจอนั่นกิกวีดักไว้
เอาบอลด้วยบอลด้วย
ขยับเข้ากลางมาซ้ายแล้วลองใส่เลย
อืม
เป็นทางด้านเจ้าต้อมใหญ่ฮะใส่ซ้ายลูกนี้
บีบไปบีบเลยบีบเลยบีบเลย
ยังได้ลูกเซตเตะกันมาครับยังที่ทางด้าน โอริโอ วางยาวขึ้นมาบอลตกใส่เท้าดำรงศักดิ์แล้วลูกนี้ผู้ตัดสินบอกว่า ไม่ได้ว่าอะไรเอาครับแล้วออกบอลอำนาจเจอดอล้อดักไว้ บอลที่ทางด้านตูน
สวยไป
วางยาวขึ้นมาครับ เอาละครับบอลที่ทางด้านยังโอม ขยับไปที่ทางด้านโอ๊ตฟาโลครับโอ้โหเอาบอลจังหวะนี้ครับเจอตั้มศักดาครับเพชร อยากได้เป็นลูกทุ่มครับโอริโอ วางมาแดนกลางครับแม่อ้ำ ย้อนคืนมา ชาพิเข้าในครับ เปลี่ยนแกนเข้ากลางครับติดทางด้านต้อมพรเทพ ต้อมฝากมาให้ตั้มโดนทางด้านกิกวี อำนาจทองศิลป์ขยับเข้ากลางครับ กิติคำพล
จุเลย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 เฮ้ย
ขยับย้อนคืน เปลี่ยนแกนไปทางขวาครับสวัสดิ์สรวัตร สวัสดิ์สวัสดิ์ลูกนี้แทงมาติดทางด้านดอนร็อกเคลียร์มา บอลนี้ทางด้าน แดนกลางครับอ้ำ ฝากไว้เจ้าใหญ่เปลี่ยนแกนออกมาที่ทางด้านตายประธาน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง